สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
คู่ต่อสู้คนที่4ของถังซานเดินเข้ามาในสนามแล้ว และนี่คือคู่ต่อสู้ที่ถังซานควรจะเผชิญในเกมก่อนหน้านี้ หลังจากที่เหยี่ยวหัวขาวแพ้ เขาก็กลับมาสู้ปกติ ศัตรูตัวนี้คือปีศาจกวาง มีเขาแยกเป็นแฉกขนาดใหญ่บนหัว รูปร่างสง่างาม ไม่มีความดุร้ายในสายตาของปีศาจส่วนใหญ่ แต่ค่อนข้างสงบ มันจ้องมองไปที่ถังซานและมีแสงแวววาวจางๆในส่วนลึกของดวงตา ขนบนตัวของมันดูแปลกมาก มันเป็นขนสีฟ้าอ่อน มีกระจุกสีขาวอยู่บนสีฟ้าอ่อน นี่คือปีศาจกวางงั้นเหรอ หัวใจของถังซานสั่นไหว เขาเคยได้ยินหวังหยานเฟิงบรรยายอย่างละเอียด เกี่ยวกับปีศาจกวางชนิดนี้ พวกมันพิเศษมาก ผมสีน้ำเงินของพวกมันหายากมากในบรรดาปีศาจ ไม่ต้องพูดถึงปีศาจกวางเลย จำนวนของปีศาจกวางนั้นค่อนข้างมาก และเป็นเผ่าพันธุ์ระดับกลางในหมู่ปีศาจ กวางไม่ใช่ราชวงศ์ในหมู่ปีศาจกวาง และความแข็งแกร่งของมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก แต่ความสามารถตามธรรมชาติของกวางนั้นแปลกประหลาดมาก ความสามารถตามธรรมชาติของมันเรียกว่าหลิงซี ความสามารถที่ทรงพลังที่สุดของสายเลือดนี้คือการรับรู้ โลหะที่ใช้ทำเหรียญหลิงซีถูกค้นพบโดยเผ่าพันธุ์กวางหลิงซี ข้อดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเหรียญหลิงซีคือสามารถพกติดตัวได้ ช่วยให้ผู้ที่พกมีสมาธิและยังมีผลทำให้สดชื่น ส่งเสริมการฝึกฝน หลังจากที่กวางหลิงซีค้นพบโลหะหลิงซีต่อมาโลหะนี้จึงถูกนำมาเป็นเหรียญและตั้งชื่อตามโลหะนั้น จำนวนของปีศาจกวางนั้นมีน้อยมาก แต่ฐานะของพวกมันในเผ่าปีศาจนั้นยังเหนือกว่าราชวงศ์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจกวางเสียอีก จิตใจและหัวใจสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆมากมายที่เผ่าพันธุ์อื่นไม่สามารถมองเห็นได้ พูดให้ชัดเจนก็คือมันเป็นการรับรู้ที่แข็งแกร่ง พวกมันสามารถรับรู้สิ่งที่ดีและไม่ดีได้ และพวกมันยังสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของสมบัติดีๆอีกด้วย นี่คือเผ่าพันธุ์ปีศาจที่มีพลังจิตวิญญาณอันทรงพลังมาก ดังนั้นแม้ว่าปีศาจกวางจะไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างแข็งแกร่งมากนัก แต่ก็เป็นสัตว์ที่ทุกเผ่าพันธุ์ในปีศาจยินดีต้อนรับ เผ่าพันธุ์ปีศาจตระกูลใหญ่บางตระกูลก็มีรูปร่างเหมือนกวางเช่นกัน นอกจากนี้ถังซานก็ไม่ได้คาดหวังว่าในการแข่งขันการปะทะนี้ เขาจะเผชิญหน้ากับกวางหลิงซีด้วยซ้ำ รัศมีสีฟ้าอ่อนฉายออกมาในดวงตาของปีศาจกวาง เมื่อดวงตาของมันมองไปที่ถังซานถังซานก็รู้สึกเหมือนว่าเขาถูกมองทะลุผ่าน แค่ในชั่วพริบตาต่อมาดวงตาของปีศาจกวาง ก็เผยให้เห็นความสงสัยเล็กน้อยอย่างกระทันหัน มันกำลังเฝ้าดูถังซานด้วยดวงตาที่เก้ๆกังๆของมันอยู่แล้ว ข้างหนึ่งมองหาข้อบกพร่องของเขาได้อีกข้างหนึ่งก็รับรู้ถึงความพิเศษของเขา รู้สึกได้ว่าพลังงานชีวิตของถังซานนั้นแข็งแกร่งมาก ห่างไกลจากร่างกายที่ผอมบางของเขาแต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเล็กน้อยราวกับว่ามีบางอย่างในชายหนุ่มตรงหน้า ซึ่งทำให้ไม่สบายใจเป็นพิเศษสิ่งนี้ยังทำให้ปีศาจกวางผู้ร่าเริง ซึ่งมีความสงบมาโดยตลอดดูกระสับกระส่ายเล็กน้อย เริ่มต้นได้ พิธีกรบนเวทีคำรามเสียง สาเหตุที่ปีศาจกวางหลิงซีไม่ได้รับอนุญาตให้ต่อสู้ก่อนหน้านี้สาเหตุหลักมาจากปีศาจกวางหลิงซีไม่เก่งในด้านการต่อสู้ในการปะทะกันนั้น เป็นเพียงฉากเพื่อการเล่นเท่านั้น กวางนี้มีความอยากรู้อยากเห็นมาก ความอยากรู้อยากเห็นนี้มักจะนำอันตรายมาสู่พวกเขาด้วย ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ปีศาจกวางส่วนใหญ่แปรพักตร์มาอยู่กับเผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจ ด้วยการคุ้มครองจากเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังพวกเขาสามารถมีชีวิตที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น คราวนี้ถังซานเป็นคนแรกที่ออกสตาร์ทและถังซานก็แตะเท้าของเขาและรีบไปหาปีศาจกวางอย่างรวดเร็ว ปีศาจกวางก็ก้มหัวลงเล็กน้อยและรีบตรงไปหาถังซานในขณะนี้ เขามีการรับรู้ที่ชัดเจนและในการรับรู้ของเขาข้าราชบริพารที่เป็นมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่มีเจตนาที่เป็นอันตราย การปะทะกันครั้งนี้ปลอดภัยแน่นอน ระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ปีศาจกวางพุ่งไปข้างหน้าธรรมดาร่างกายของมันก็ยังคงแข็งแกร่ง แต่ในแง่ประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แท้จริง เมื่อเทียบกับ3ครั้งก่อนหน้านี้ มันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน แต่การปะทะกันก็คือการปะทะกันดังนั้น หลังจากการต่อสู้3ครั้งแรกไม่มีใครคิดว่าปีศาจกวางจะสามารถเอาชนะมนุษย์คนนี้ซึ่งเป็นข้าราชบริพารได้อย่างแน่นอน ทั้งสองฝ่ายเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วและถังซานก็กระโดดขึ้นแล้วเมื่อเขาเกือบจะชน เขาหมุนมือรอบๆและร่างกายของเขาก็อยู่ตรงหน้ากวางหลิงซีแล้วในทางกลับกันกวางรู้สึกว่าเขาบนหัวของเขาดูเหมือนจะถูกบางสิ่งบางอย่างจับไว้ ในชั่วพริบตาถัดมาถังซานก็มาถึงส่วนบนของศีรษะแล้ว โดยกดมือไว้บนศีรษะทันใดนั้นกวางหลิงซีก็รู้สึกถึงความกลัวอย่างรุนแรงเกือบจะไม่รู้ตัวและส่ายหัวอย่างแรงในชั่วพริบตาต่อมาร่างของถังซานก็ถูกโยนทิ้งไปแล้วและในขณะที่ปีศาจกวางรู้สึกหวาดกลัวในใจขาหน้าของมันก็อ่อนลงเซและเกือบจะล้มลงกับพื้นมันเป็นเรื่องยากที่จะยืนหยัดได้อย่างมั่นคงแต่ในใจของมันก็สับสนเล็กน้อย ถังซานพลิกตัวไปในอากาศเทถอยหลังไปหลายก้าวก่อนที่เขาจะลงสู่พื้นดินในระยะไกลและยืนหยัดได้อย่างมั่นคงในที่สุด ในเวลานี้ปีศาจกวางได้มาถึงศูนย์กลางของการปะทะแล้วด้วยท่าทางที่งงงัน มันยืนตัวตรงอีกครั้งชี้จมูกแล้วพูดขึ้นว่า ข้าชนะแล้วงั้นเหรอ หมีซึ่งเป็นพิธีกรก็ดูประหลาดใจเช่นกันมันชนะได้ยังไงทั้งๆที่ปีศาจกวางควรจะแพ้เมื่อไหร่ที่ปีศาจกวางทรงพลังถึงเพียงนี้โยนมนุษย์ตัวนั้นทิ้งไปในพริบตาเดียวหรือว่าเป็นเพราะมนุษย์คนนี้ใช้พลังมากเกินไปและไม่สามารถใช้พลังได้อีกต่อไป ขณะที่เราปีศาจที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้มองไปที่ปีศาจกวางหลิงซีด้วยความประหลาดใจ ถังซานก็มาถึงโต๊ะรางวัลอย่างรวดเร็วคว้าเหรียญหลิงซี3เหรียญจากนั้นก็กระโดดลงไปในฝูงชนอย่างรวดเร็วปีศาจบางตัวที่พบว่าถังซานจะต้องมาทางนี้และเอื้อมมือออกไปจับเขาอย่างน้อยก็เพื่อดูว่าเด็กคนนี้เป็นอย่างไรภายใต้หน้ากากของเขาแต่ทว่าพวกเขาค้นพบว่ามนุษย์ตัวเล็กๆคนนี้เหมือนกับปลาว่ายน้ำที่แหวกว่ายไปมาในฝูงชนและหายไปในฝูงชนใน3หรือ2ครั้งการเคลื่อนที่ดุจเงาพรายนั้นเหมาะสำหรับการวางในพื้นที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านเช่นนี้ ชนะ3เกมและแพ้ให้กับฟางหลิงซี1เกมจากนั้นเขาก็หนีไป เมื่อเห็นถังซานพ่ายแพ้อย่างกระทันหันจากนั้นก็จากไปอย่างรวดเร็วหวังหยันเฟิงและกุ้ยกุ้ยก็โล่งใจเช่นกันพวกเขาไม่กล้าที่จะมองอีกต่อไปและรีบถอยออกไป หายตัวไปจากฝูงชนและออกจากที่นี่อย่างรวดเร็ว สำหรับเผ่าพันธุ์ปีศาจที่ยังอยู่ในระหว่างการแข่งขันปะทะกัน ยกเว้นเผ่าพันธุ์เสือดาวสายฟ้าที่ยังคงโกรธและกลุ่มหมาป่าวายุที่กำลังตื่นเต้นปีศาจตัวอื่นไม่มีปฏิกิริยาใดๆมากนัก ถังซานก้าวออกมาจากฝูงชนและเร่งความเร็วทันทีความจำของเขายอดเยี่ยมมากและเขาจำได้อย่างชัดเจนว่าเขามาอย่างไรก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ตามหากุ้ยกุ้ยและหวังหยานเฟิงแต่เดินผ่านถนนและตอกซอกซอยโดยเฉพาะการเดินไปข้างหน้าด้วยมุมมืดกลับไปที่โรงเตี๊ยมโดยตรง ไม่ถึง1 นาทีหลังจากที่เขาจากมาเผ่าพันธุ์เสือดาวสายฟ้าหลายเผ่าที่ส่องแสงแวววาวก็ส่องแสงสีเหลืองผ่านไปข้างหน้าเขาจมูกกระตุกพยายามแยกแยะลมหายใจและมองหาร่องรอย ผลลัพธ์นั้นไร้ผลอย่างแน่นอนถังซานต้องทำสิ่งง่ายๆเพียงอย่างเดียวเพื่อรวมรัศมีของเขาเข้าด้วยกันโดยเปลี่ยนผนึกสายเลือดของหมาป่าวายุให้กลายเป็นผนึกสายเลือดเสือดาวกระพริบหรือเสือดาวสายฟ้าเลือดและลมหายใจเปลี่ยนไปพวกเขาจะแยกแยะลมหายใจได้อย่างไรแน่นอนถ้าเขาต่อสู้ต่อไปเขาสามารถคว้าชัยชนะเพิ่มได้สำหรับเผ่าพันธุ์ปีศาจระดับที่ 4 การเอาชนะถังซานในการแข่งขันการปะทะครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเน้นไปที่การใช้ทักษะและความแข็งแกร่งการแสดงของถังซานในวันนี้ค่อนข้างที่จะยับยั้งชั่งใจไม่เช่นนั้นหากเขาทำเต็มที่เหยี่ยวหัวขาวและแรดอาจจะไม่สามารถอยู่รอดได้ เมื่อเขาอยู่ในเกมที่ 3 เขาโยนเหยี่ยวหัวขาวออกไปจากสนามเห็นได้ชัดว่าเพื่อเขย่าผู้คนและวัตถุประสงค์หลักของการมาวันนี้ก็สำเร็จแล้วและก็ไม่มีการล่าช้าอีกต่อไปใช้ประโยชน์จากการปะทะกับปีศาจกวางและหนีออกมาอย่างรวดเร็วขณะที่เขาจากมาอย่างรวดเร็วในขณะที่แยกแยะได้ว่ามีอันตรายอยู่ข้างหน้าหรือไม่ เขาก็ค่อยๆยิ้มขึ้น เสร็จแล้ววัตถุประสงค์หลักของวันนี้บรรลุผลแล้วเมื่อกลับมาถึงโรงแรมถังซานก็รีบกลับเข้าห้องจากนั้นจึงถอดหน้ากากออกและมองออกไปนอกหน้าต่างไม่นานหวังหยานเฟิงและกุ้ยกุ้ยก็กลับมาเช่นกันทั้งสองมาถึงห้องของถังซานเกือบจะในทันที ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในประตูก่อนที่กุ้ยกุ้ยจะได้พูดถังซานก็ยื่นเหรียญหลิงซีให้กับเธอและพูดว่า ท่านอากุ้ยนี่สำหรับท่าน กุ้ยกุ้ยก็ผงะไป โรงแรมเล็กๆของเธอมักจะมีไว้สำหรับข้าราชบริพารของมนุษย์เท่านั้น ข้าราชบริพารมนุษย์ยากจนกว่าคนอื่นๆและมักมีคนที่ไม่มีเงินไม่ต้องพูดถึงเหรียญหลิงซีสำหรับเหรียญปีศาจก็หายากมากแล้วในขณะนี้เมื่อเธอเห็นเหรียญหลิงซีที่ประดิษฐ์อย่างสวยงามถูกส่งมาให้เธอคำพูดที่เธอจะต่อว่าถังซานก็กลับเข้าไปในปากของเธอทันทีถังซานหยิบเหรียญหลิงซีอีกเหรียญหนึ่งออกมาและส่งให้หวังหยานเฟิงพูดขึ้นว่า อาจารย์ข้าต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ท่านเป็นกังวล นี่สำหรับท่าน หวังหยานเฟิงหยิบเหรียญหลิงซีขึ้นมาและมุมปากของเขาก็กระตุก เจ้ากล้าเกินไปแล้วถังซานแม้แต่เสือดาวสายฟ้าเจ้าก็ยังฆ่ามันได้ ถังซานแสดงสีหน้าค่อนข้างหวาดกลัว ข้าก็ไม่อยากจะฆ่ามันเหมือนกันแต่ตอนนั้นข้าแค่ยกมือขึ้นใครจะรู้ล่ะอาจารย์มันจะมาตรงนั้นข้าไม่ผิดใช่ไหม เมื่อมองดูความกลัวบนใบหน้าของเขาท่าทางของหวังหยานเฟิงก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อยหากเด็กอายุ9 ขวบยังคงมีอารมณ์เดิมหลังจากที่ฆ่าปีศาจนั่นจะเป็นสถานการณ์ที่ผิดปกติที่สุด โชคดีที่เจ้าวิ่งหนีมาเร็วเมื่อเราจากไปปีศาจเสือดาวสายฟ้าหลายตัวก็ออกตามล่าเจ้าแล้วหวังหยานเฟิงกล่าวด้วยความกลัวที่ยังคงอยู่ ถังซานกล่าวว่าการกระทำนั้นจะสร้างความเสียหายให้กับข้าราชบริพารที่เป็นมนุษย์หรือไม่ หวังหยานเฟิงส่ายหัวและพูดว่าไม่ข้าราชบริพารที่แตกต่างกันนั้นมาจากเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันพวกเขาย่อมมีการปกครองของเผ่าพันธุ์ของตนเองเมื่อพวกเรากลับไปเราก็เห็นว่าเสือดาวสายฟ้าและหมาป่าวายุได้เริ่มขัดแย้งกันที่นั่นแล้วท้ายที่สุดแล้วความขัดแย้งหลักก็ยังคงเป็นความขัดแย้งระหว่างสองเผ่าพันธุ์ ดีแล้วถังซานถอนหายใจด้วยความโล่งอกหวังหยานเฟิงจ้องมองเขาอย่างลึกซึ้งและพูดกับกุ้ยกุ้ยที่อยู่ข้างๆเขาว่าเจ้าไปพักผ่อนก่อนเถอะคืนนี้ระวังประตูให้ดีแม้ว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ก็ระวังไว้ก่อนตกลงข้าจะดูให้ดีส่งพวกท่านก็พักผ่อนได้ข้าคิดว่าพวกท่านควรจะเริ่มออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ได้แล้วแม้ว่าวันนี้ถังซานจะปิดหน้าแต่รูปร่างของเขาก็ยังชัดเจนมาก กุ้ยกุ้ยกระซิบ ข้ารู้หวังหยานเฟิงพยักหน้าให้เธอ กุ้ยกุ้ยจากไปแล้วหวังหยานเฟิงจ้องมองไปที่ถังซานอีกครั้งและเขาถามด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่า ทำไมเจ้าถึงอยากเข้าร่วมการแข่งขันในการปะทะกันในวันนี้ ปกติแล้วเจ้าจะไม่เป็นแบบนั้นแม้ว่าเจ้าจะอายุน้อยที่สุดในจำนวน5คนก็ตามเจ้าเป็นคนที่มั่นคงที่สุดทำไมวันนี้เจ้าถึงหุนหันพลันแล่นขนาดนี้เจ้ารู้ไหมว่ามันอันตราย ถังซานก้มศีรษะลงเหมือนเด็กที่ทำผิดพลาดเจ้าบอกข้าได้ไหมหวังหยานเฟิงไม่ได้โกรธวันนี้เมื่อได้เห็นถังซานแข่งขันเขาถึงกับจุกอกจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นว่าถังซานฆ่าเสือดาวสายฟ้าในเวลานั้นตอนที่ถังซานเกือบจะถูกเสือดาวสายฟ้าขย่ำในเวลานั้นหวังหยางเฟิงรู้สึกว่ามันจบแล้วแต่ใครจะรู้ว่าถังซานสามารถเอาชนะ3เกมติดต่อกันได้ปีศาจแรดที่มีการป้องกันที่สูงและปีศาจเดียวหัวขาวที่มีความเร็วและการรอบรู้อันน่าทึ่งพวกเขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับถังซานหวังหยานเฟิงถามตัวเองว่าแม้ว่าจะเป็นตัวเขาเองเขาก็อาจจะทำได้ไม่ดีไปกว่าถังซาน ถังซานกระซิบว่าอาจารย์ชานมนั่นอร่อยมากข้าอยากจะได้เงินบ้าง ชานมงั้นเหรอหวังหยางเฟิงพังงะเมื่อมองดูเด็กที่ก้มหน้าก้มตาทันใดนั้นหัวใจของเขาดูเหมือนจะถูกปิดกั้นด้วยบางสิ่งบางอย่าง ชานมสำหรับชานมงั้นเหรอ ความโศกเศร้าที่ไม่อาจอธิบายได้แล่นเข้ามาในหัวใจของเขาทันใดนั้น เขาก็รู้ทันทีว่าเขาก็ยังเป็นเด็กเท่านั้น เด็กอายุ9 ขวบ เขาเติบโตมาท่ามกลางการเป็นทาส เขาไม่เคยรู้สึกอบอุ่นเลยในสายตาของปีศาจมนุษย์ในฐานะทาสก็ไม่ต่างจากสัตว์ ชานมไข่มุกทำให้เขาได้ลิ้มรสชาติที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ลูกหลานมนุษย์อย่างเราเราต่างต่อสู้ดิ้นรนเพื่อชีวิตเพื่อเงินซื้อชานมไข่มุก ชานมที่นั่นหวานและหอมมากถังซานพูดพร้อมกับก้มหัวลงหวังหยานเฟิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก้าวไปข้างหน้าทันที พร้อมกับดึงถังซานเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนและกอดเขา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ